ไปดูอุบัติเหตุกันก่อนนะฮะเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยเป็นรถทัวร์โดยสาร2ชั้นกรุงเทพบึงกาฬไปเสียหลักครับชนป้ายบอกทางผู้โดยสารเสียชีวิตไป2บาดเจ็บตอนแรกในเบื้องต้นเนี่ย30กว่า
ค่ะ
ตอนนี้ตัวเลขเพิ่มไปถึง40กว่าแล้วนะฮะตอนแรกเหตุผลสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากการหลับในครับเหตุการณ์เกิดตอน 3 นาฬิกานะครับบนถนนมิตรภาพ อยู่ที่ตรงจุดทางลงสะพานข้ามทางรถไฟสีมาธานีนะครับจะเป็นขาออกจากตัวเมืองนครราชสีมามุ่งหน้ากลับมาที่กรุงเทพมหานครนะครับนี่ดูสภาพคุณผู้ชมฮะ สภาพตะแคงพลิกคว่ำแบบนี้อยู่กลางถนนเลยนะครับร่องรอยของการชนป้ายบอกทางก็เสียหายสภาพรถก็คืออย่างที่เห็นเลยก็คือ
อืม
พังยับเยินเลยนะฮะตรงนี้มันจะเป็นทางที่แบบทางโค้งยาวลงสะพานมาพอดีเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบผู้เสียชีวิตคาที่เลย2คน คนหนึ่งนะครับถูกล้อของรถทัวร์ทับอยู่ที่ล้อหน้า1คนอีก1คนโดนล้อหลังทับอยู่ฮะ
อืม
แล้วก็นี่ครับคือผู้บาดเจ็บที่เหลือ30กว่าคนได้รับบาดเจ็บก็ถูกลำเลียงออกมาจากตัวรถอาการไม่สาหัสนะครับในจำนวนของผู้บาดเจ็บเนี่ยมีเด็กรวมอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุก31ก็ช่วยเหลือปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับ สอบสวนในเบื้องต้นก็ได้ทราบข้อมูลว่ารถคันนี้เดินทางระยะไกลต้นทางมาจากออกจากบึงกาฬกำลังมุ่งหน้าปลายทางกรุงเทพมหานครนะครับก่อนเกิดเหตุจริงๆเนี่ย มีการแวะพักรถที่บขส.โคราชด้วยนะครับก่อนที่จะมุ่งหน้าต่อไปยังปลายทางแต่ว่าบขส.โคราชมันอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุตรงนี้ ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้แค่ประมาณ5กิโลเมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคือออกมาจากบขส.โคราชปุ๊บ
ค่ะ
มาเจอจุดตรงทางลงสะพานสีมาธานีเกิดเหตุเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเพราะว่า5กิโลเมตรก็ใช้เวลาน่าจะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง
อืม ไม่กี่นาทีอะเนาะอืม
ใช่ฮะ คือทางกู้ภัยฮุก31นะครับฝ่ายปฏิบัติการสันนิษฐานว่าคนขับอาจจะอ่อนเพลียหรือเปล่าหรือไม่ก็หลับในเพราะว่าเดินทางมาระยะไกลนะฮะลองฟังทางหน่วยกู้ภัยฮุกหน่อยฮะ
มีอะไรอยากฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนไหมพี่ครับว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ช่วงนี้นะครับถ้าคนที่มาทางไกลนะครับช่วงลงสะพานอาจจะเป็นทางโค้งนะครับหรือขับรถทางไกลอาจจะมีการง่วงนอนนะครับก็ฝากให้ระมัดระวังนิดนึงครับช่วงนี้นะฮะ ลงสะพานสูงสีมาธานีครับผมถ้าขับรถทางไกลก็ขอให้ระมัดระวังครับผม
ถนนมิตรภาพเราเลยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับถนนมิตรภาพครับ
แต่พอมาเมื่อเช้านี้ทางตำรวจภูธรโพกลางกับ
ค่ะ
ทางหลวงนครราชสีมาเขาก็ไปเคลียร์พื้นที่นะฮะ
ใช่ลงพื้นที่กันไปนะคะไปทำความสะอาดพื้นผิวถนนมิตรภาพจุดที่เป็นทางลงสะพานสีมาธานีที่เป็นทางโค้งขาออกตัวเมืองนครราชสีมาก็คือจุดที่เกิดเหตุอุบัติเหตุรถทัวร์ ประสบแล้วก็พลิกตะแคงตรงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ผู้เสียชีวิตยังคงยืนยันที่2รายแล้วก็มีผู้โดยสารบาดเจ็บตอนแรกเมื่อคืนเนี่ยบอกว่า30กว่าคนแต่ว่าเมื่อเช้าเหมือนแจ้งยอดออกมานะคะอยู่ที่40รายด้วยกันค่ะก็มีการเคลื่อนย้ายซากรถบัสไปเก็บไว้ที่จุดเก็บรวบรวมหลักฐานหน้าสภ.โพกลางอำเภอเมืองนครราชสีมาที่เป็นเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุและเจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดพื้นผิวจราจรเพื่อเปิดเส้นทางการเดินรถให้รถสัญจรได้ตามปกตินะคะ
ครับคือมันจะเป็นทางลงสะพานมาแล้วมันก็ต่อเนื่องถนนสายหลักมิตรภาพเนี่ยตรงนั้นมันก็คือโค้งค่อนข้างจะยาวเลย นะฮะแล้วเป็นถนนแต่จริงๆคือเส้นใหญ่มากนะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับทางเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดนครราชสีมาลงพื้นที่มาตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุเก็บข้อมูลสภาพพื้นผิวการจราจรประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจหาสาเหตุของอุบัติเหตุอย่างละเอียดนะครับรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือผู้โดยสารที่ตกค้างจากการเดินทางเยียวยาตามระเบียบของกฎหมายนะครับก็จะมีกลุ่มผู้โดยสารที่ประสบอุบัติเหตุจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้รับบาดเจ็บก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็เดินทางต่อไปที่จุดหมายปลายทางก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ทีนี้จากการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดนครราชสีมาคุณจักรธรผาจีนนะครับบอกว่ามีสัญญาณ GPS นี่แจ้งเตือนไปที่ขนส่งว่าเกิดอุบัติเหตุเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเพิ่งจะมีการสับเปลี่ยนคนขับที่บขส.โคราชเองนะฮะคือต้นทางเนี่ยมาจากบึงกาฬพอมาพักรถที่บขส.โคราชก็เปลี่ยนคนขับอีกคนหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพนักงานขับรถก็ขับรถเป็นไปตามปกตินะครับตอนนี้ก็เลยยังไม่สามารถที่จะสรุปสาเหตุที่ชัดเจนได้ ก็เลยฝากเตือนถึงเรื่องของการใกล้จะช่วงเทศกาลสงกรานต์คนก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างคึกคักจำนวนมากเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการบริษัทเดินรถเนี่ยต้องตรวจสภาพความพร้อมของรถให้พร้อมเรื่องของพนักงานขับรถพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อที่จะป้องกันเหตุที่ไม่คาดคิดนะฮะ
ค่ะเพิ่งเปลี่ยนคนขับด้วยนะ
เพิ่งจะเปลี่ยนเลยฮะ
แปลกใจว่าเกิดจากอะไรใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่งจะออกมาด้วย